เรื่องราวในวันนี้ ผมขอหยิบยกเรื่องที่มันเป็นตำนานเรื่องหนึ่ง มาเล่าให้ทุกคนฟังก็แล้วกันนะครับ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เขาว่ากันว่า มันมีหญิงสาวปริศนาคนหนึ่ง โทรเข้ามาเล่าในรายการผีชื่อดัง เรื่องนี้มันจะเป็นยังไง ลองฟังกันดูนะครับ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณปี 39 ถึงปี 40 ประมาณนี้นะครับ คือมันมีรายการวิทยุรายการหนึ่งชื่อว่า เนที่ช็อค มันเป็นรายการของคนในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ รายการนี้ เขาก็จะเปิดโอกาสให้คนทางบ้าน โทรเข้ามาเล่าเรื่องลึกลับออกอากาศเป็นเวลาหลังเที่ยงคืน เหมือนกับรายการ The Shock หรือว่า The Ghost ในสมัยนี้นะครับ คือวัยรุ่นเชียงใหม่สมัยนั้น เขาจะรู้จักกันดี เพราะว่ามันเป็นรายการที่นิยมมากในยุคนั้น เพราะว่ายุคนั้น มันเป็นยุคแรกๆของรายการผีเลยก็ว่าได้ จนกระทั่งมันมีอยู่คืนหนึ่ง มันมีเหตุการณ์ที่ต้องทำให้ รายการผีที่นี่ ต้องหยุดไปพักใหญ่เลย เหตุเกิดในวันนั้น มันเป็นช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งกว่า คือในวันนั้น มันมีคนโทรเข้ามาในรายการอยู่ไม่กี่สายหรอก แล้วคนที่โทรมาเล่าเรื่องผีในวันนั้นน่ะ มันดูกร่อยๆ มันดูน่าเบื่อ มันดูไม่ค่อยน่ากลัว ไม่สนุกเอาซะเลย เหมือนกับว่าในวันนั้น มันจะไม่มีเรื่องอะไรตื่นเต้นเลย จนกระทั่งมันมีอยู่สายหนึ่งโทรเข้ามา มันเป็นสายสุดท้ายพอดีในวันนั้น คนที่โทรเข้ามา เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง เธอไม่บอกว่าเธอชื่ออะไร แล้วก็ไม่บอกว่า เธอโทรมาจากที่ไหน พี่ดีเจเขาก็ถาม แต่ว่าเธอก็เงียบ ในสายตอนนั้น มันมีเสียงเหมือนเป็นเสียงซ่าๆ เหมือนมีคลื่นแทรกรบกวนอยู่ตลอดเวลา และไม่นาน เธอก็ค่อยๆเล่าว่า วันนั้นหนูทำงานกลางดึก หนูเลิกงานดึกมาก หนูขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปทำงาน เธอเล่าเล่าหยุดหยุด จนดีเจที่จัดรายการอยู่ในตอนนั้น ต้องคอยกระตุ้นอยู่ตลอดเวลา ให้เธอเล่าต่อไปเรื่อยๆ แต่ที่มันน่าแปลกใจเลยก็คือ เสียงของเธอที่เล่าออกมานั้น มันฟังดูแปลกๆ มันเป็นเสียงที่เย็นๆ ยานๆ ช้าๆ จะว่าเสียงเหมือนในหนังผีมันก็ไม่เชิง เสียงมันเย็นๆแบบบอกไม่ถูก เธอก็เล่าต่อว่า คืนนั้นหนูเลิกงานมาประมาณตีหนึ่ง หนูขี่รถกลับบ้านมาทางดอยสะเก็ด ทางนั้นมันมืดมาก แล้วหนูก็เจอมัน จากนั้น ก็มีเสียงสะอื้นร้องไห้มาเบาๆ แล้วก็เงียบไป และในจังหวะนั้นเอง มันก็มีเสียงเหมือนเป็นเสียงผู้ช่วยดีเจ พูดแทรกขึ้นมาเบาๆว่า พี่พอเหอะ หนูว่ามันแปลกๆว่ะ วางสายเหอะ แล้วหลังจากนั้น เสียงผู้หญิงในสาย เธอก็เริ่มร้องไห้ออกมา เป็นเสียงร้องไห้สะอื้น มันโหยหวนมากเลยในตอนนั้น แล้วเธอก็เล่าต่อว่า มันตามหนูมาแล้วครับพี่ มันตามหนูมาแล้วพี่ช่วยหนูด้วย แล้วเธอก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นออกมาเลย พอเธอเล่ามาถึงตรงนี้ เสียงที่เป็นผู้ช่วยดีเจเขาก็พูดมาว่า พี่หนูไม่ไหวแล้ว สายเนี้ย หนูว่ามันผิดปกติ พี่วางสายไปเหอะ จนน้องดีเจที่เป็นผู้ช่วย ก็ร้องห่มร้องไห้เหมือนคนกลัวอะไรมากๆสักอย่างหนึ่ง เสียงในห้องส่งตอนนั้น มันก็โครมครามโครมครามพร้อมกับเสียงร้องไห้ จนดีเจที่จัดรายการอยู่ในวันนั้น ต้องแก้สถานการณ์โดยการตัดเข้าเพลงไปเฉยๆ ในตอนนั้นทุกคนที่อยู่ในห้องส่งก็อึ้ง แล้วก็งงกันหมดว่า ไอคนที่โทรเข้ามาเนี่ย ตกลงมันคือใครกันแน่ จนเช้าวันรุ่งขึ้น เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่พูดถึงกันเป็นที่หนาหูมากๆในจังหวัดเชียงใหม่ สำหรับคนที่ได้ฟังรายการสดเมื่อคืน ต่างคนก็ต่างพูดกันว่า เหตุการณ์ในเมื่อคืนนี้ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่ว่าหลังจากนั้นไม่นาน รายการนี้มันก็ต้องหยุดไปช่วงหนึ่ง เนื่องจากว่าวันสองวันหลังจากที่ ผู้หญิงคนนั้นน่ะ ได้โทรเข้ามาเล่าในรายการออกอากาศไป วันต่อมามันก็ได้มีข่าวใหญ่ว่า มันมีการพบศพหญิงสาวปริศนาถูกฆ่าทิ้งไว้ที่พงหญ้าข้างทาง บนถนนสายเชียงใหม่ดอยสะเก็ด สภาพศพคือขึ้นอืดหมดแล้ว แล้วก็สันนิษฐานว่าศพเนี่ย น่าจะเสียชีวิตมาหลายวันแล้ว มาทราบภายหลังว่าผู้หญิงคนนี้ เธอเป็นผู้หญิงที่ทำงานกลางคืนแถวแถวในพลาซ่า ซึ่งคาดเดาว่าน่าจะถูกคนร้าย ถีบรถให้ล้ม แล้วก็ฆ่าชิงทรัพย์ และหลังจากนั้น คนร้ายก็หมกศพเธอเอาไว้ที่พงหญ้าข้างทาง เพื่อที่จะเหมือนอำพรางคดี หลังจากข่าวนี้ออกมาก็ทำให้คนที่ฟังรายการผีในค่ำคืนนั้น รวมถึงดีเจที่อยู่ในห้องส่งภายในวันนั้นน่ะ ก็อึ้งแล้วก็งงตามๆกันไปว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ มันคืออะไรกันแน่ แล้วทุกคนในวันนั้นก็สันนิษฐานกันไปต่างๆนานาว่า ผู้หญิงคนที่โทรมาเล่าในรายการเมื่อคืนนี้ น่าจะเป็นคนเดียวกันกับที่เป็นข่าว เพราะว่าเธอต้องการที่จะให้ทุกคนรู้ว่า ศพเธออยู่ที่นี่ คือจริงๆแล้วเรื่องนี้ ในกระทู้พันทิป ต่างคนก็ต่างคอมเมนต์กันนะว่า เรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริง แต่ว่าผมก็พยายามหาคลิปเสียง พยายามหาต้นตอของข้อมูลนี้อยู่สักพักใหญ่ๆ แต่ก็หาไม่เจอ และนี่ก็คือเรื่องราวเรื่องแรกนะครับ ที่ผมนำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน เรื่องต่อไป เรื่องนี้มันเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดนครปฐม ซึ่งโรงพยาบาลแห่งนี้ เขาว่ากันว่าขึ้นชื่อเรื่องผีเรื่องสางเยอะมากๆ คนในละแวกนั้นมักจะรู้จักกันดี เรื่องนี้ถูกส่งมาโดยคุณติ๊ก ย้อนกลับไปเมื่อปี 2549 ตอนนั้นเป็นสมัยที่คุณติ๊กเขายังเรียนหนังสืออยู่ มันมีอยู่วันหนึ่ง เพื่อนคุณติ๊กเขาขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ประสบอุบัติเหตุช่วงกลางดึก ประมาณ 3-4 ทุ่มเห็นจะได้ คุณติ๊กเขาก็เลยพาเพื่อนคนนี้ ไปส่งที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง แถวแถวนครปฐม โรงพยาบาลแห่งนี้ขึ้นชื่อมากๆ แต่ว่าไม่ได้ขึ้นชื่อในทางที่ดีสักเท่าไหร่นัก มันเป็นโรงพยาบาลที่เขาร่ำลือกันว่า ที่นี่ผีเยอะ ปัจจุบันนี้โรงพยาบาลแห่งนี้ ก็กลายเป็นโรงพยาบาลร้างไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันก็จะมีพวกรายการผีต่างๆ ชอบไปเดินสายกัน ในตอนนั้น พอคุณติ๊กเขาส่งเพื่อนเข้าไปในโรงพยาบาล เพื่อที่จะไปทำแผลเย็บแผลเสร็จเรียบร้อยแล้ว หมอก็บอกว่า ให้เพื่อนลองนอนแอดมิดดูอาการทางสมองก่อนสัก2 คืนแล้วกัน พยาบาลเขาก็เข็นรถเพื่อน ไปที่ห้องผู้ป่วยรวม คุณติ๊กเขาก็บอกกับเพื่อนว่า เฮ้ย เดี๋ยวกูกลับไปบ้านไปอาบน้ำก่อนนะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า กูจะเก็บเสื้อผ้ามานอนเป็นเพื่อน คืนนั้นคุณติ๊กเขาก็กลับบ้านไป พอเช้าวันต่อมาคุณติ๊กเขาก็ไปนอนเฝ้าเพื่อนตามที่รับปากเอาไว้ ในวันนั้นก็คุยกันกับเพื่อนปกติ ร่าเริงดีทุกอย่างเลย อาการมันก็ไม่น่าเป็นห่วงมากเท่าไหร่ ก็เลยบอกเพื่อนไปว่า มึงนอนคนเดียวได้ใช่ปะ เดี๋ยววันนี้ กูกลับบ้านก่อนนะ เพื่อนก็รีบคว้าแขนคุณติ๊ก แล้วมันก็บอกว่าเฮ้ย มึงนอนเป็นเพื่อนกูหน่อยนะ ที่นี่มันดูแปลกๆว่ะ พรุ่งนี้หมอคงให้กลับแล้วล่ะ คุณติ๊กเขาก็เลยตกลงอ่ะ นอนก็นอน ทีนี้พอตกกลางดึกคืนนั้น คุณติ๊กเขาก็จะนอน เขาเอาที่นอนปิกนิกมาด้วย ก็กะว่าจะปูนอนที่พื้นข้างๆเตียงของเพื่อน เพื่อนมันก็รีบบอกว่า ไอ้ติ๊กเดี๋ยวถ้าดึกๆพอพยาบาลเขาไม่เข้ามาแล้ว มึงขึ้นมานอนกับกูบนเตียงที่นี่ก็ได้นะ คุณติ๊กก็บอกว่า ไม่เอา มึงจะไปนอนเบียดกันทำไมวะ กูเอาที่นอนมาด้วย เดี๋ยวกูนอนพื้นนี่แหละ เพื่อนมันก็เลยบอกว่า เอานั่นนอนกับกูหน่อย คุณติ๊กเขาก็ปฏิเสธไปอีกรอบหนึ่ง บอกว่าไม่เอากูจะนอนแล้วเนี่ย กูง่วง เพื่อนมันก็รีบดึงแขนคุณติ๊กมา แล้วก็บอกว่า ติ๊ก งั้นมึง นั่งหลับข้างๆเตียงกูก็ได้ คุณติ๊กเขาก็เริ่มที่จะสงสัยแล้วว่า ไอ้เพื่อนคนนี้มันเป็นอะไรของมัน เขาก็เลยถามไปตรงๆว่า มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย มีอะไรไหนมึงเล่าให้กูฟังดิ เพื่อนเขาก็เล่าออกมา โดยที่พูดออกมาไม่ค่อยเต็มเสียงสักเท่าไหร่ เพื่อนเขาก็บอกประมาณว่า เมื่อคืนนี้ ตอนที่เขานอนหลับอยู่ มันเหมือนกับว่ามีเสียงหนูหรือว่าแมลงอะไรสักอย่างอยู่ใต้เตียง เสียงมันดังตลอดทั้งคืนเลย บางทีเสียง มันก็เหมือนกับว่ามีอะไร วิ่งมาชนขาเตียงจนรู้สึกสั่นจนนอนไม่หลับ พอคุณติ๊กเขาฟังมาแบบนี้ เขาก็ก้มหน้าลงไปมองที่ใต้เตียง ก็ปรากฏว่ามันก็ไม่มีอะไร คุณติ๊กเขาก็เลยบอกว่า เฮ้ย มึงอะคิดมากไปเอง รถล้มสมองกระทบกระเทือนแล้วมึง แต่ด้วยความที่เขารำคาญที่เพื่อนตื้อ เขาก็เลยนั่งข้างๆเตียงเพื่อน แล้วก็เอาหน้าฟุบลงที่นอน นอนแล้วก็เผลอหลับไปด้วยความง่วง เขามารู้สึกตัวอีกทีก็คือตอนนั้นน่ะ เขาบอกว่าเขาปวดหลัง สงสัยเพราะว่าเขาอาจจะก้มฟุบลงไปเลยทำให้หลังงอและปวดหลัง เขาก็เลยคิดว่า ไม่เอาแล้ว ปูที่นอนนอนกับพื้นดีกว่า ว่าแล้วเขาก็จัดแจงปูที่นอน ก่อนที่เขาจะล้มตัวลงนอน ก็มองไปที่หน้าเพื่อน ก็เห็นว่าเพื่อนเรา หลับสบายไปแล้วมีนอนกรนเบาๆ คุณติ๊กก็ล้มตัวลงนอนกับพื้น ในขณะที่เขากำลังจะหลับ เขาก็ได้ยินเสียงอะไรอยู่ใต้เตียง มันเหมือนกับว่ามีเสียงหนูหรืออะไรสักอย่างที่กำลังเอาฟันแทะบางอย่างอยู่ใต้เตียง ดังแกรกๆอยู่อย่างนั้น เสียงนั้น มันน่ารำคาญเหมือนที่เพื่อนบอกจริงๆด้วย คุณติ๊กเขาก็เลยลืมตาแล้วก็หันไปมองที่ใต้เตียงว่า มันมีหนูหรืออะไรบางอย่างแทะอยู่หรือเปล่า พอหันก็ไปเจอต้นตอของเสียงนั้นจริงๆ แต่ว่าเสียงนั้นน่ะมันไม่ใช่หนู พอเขาเห็นแค่นั้นแหละ เขาก็รีบถีบตัวลุกขึ้นมาแล้วก็ปลุกเพื่อน ปรากฏว่า เพื่อนเรามันก็ตื่นลืมตาขึ้นมา แล้วมันก็ถามคุณติ๊กว่า มึงเห็นใช่ไหม กูก็ได้ยินตั้งนานแล้ว มันเสียงอะไรวะ คุณติ๊กเขาก็บอกว่า เออกูเห็น แต่ว่ามันไม่ใช่หนูวะ มึงพอจะลุกไหวไหม เพื่อนมันก็บอกว่า เออ พอลุกไหวอยู่ คุณติ๊กเขาก็เลยรีบคว้าสายน้ำเกลือ แล้วก็จูงเพื่อนออกไปจากเตียงตรงนั้น ออกไปนั่งหน้าห้องพยาบาลก่อน พอพี่พยาบาลเขาเห็น เขาก็ว่าเอาบอกว่า ให้กลับไปนอนที่เตียง คุณติ๊กเขาก็บอกว่าไม่ ผมจะนั่งอยู่ตรงนี้จนเช้า พยาบาลเขาก็ไล่กลับไปที่เตียงอีกรอบหนึ่ง จนทุกคนก็ต้องยอมกลับไปที่เตียง เพื่อนเขาก็ถามขึ้นมาว่า ไอ้ติ๊ก มึงเห็นอะไรวะ คุณติ๊กเขาก็บอกว่า เดี๋ยวกูค่อยเล่าให้ฟังแล้วกัน คืนนั้นนะเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้หลับเลย ให้เพื่อนนอนที่เตียง ส่วนตัวคุณติ๊กก็ขึ้นมานอนกับเพื่อนบนเตียง งอขาไม่กล้าเอาขาลงไปข้างล่าง นั่งสัปงกอยู่แบบนั้นจนเช้า และไอ้เสียงที่มันดังแกรก แกรก มันก็ยังคงดังอยู่เป็นระยะระยะ จนเช้าวันรุ่งขึ้น หมอเขาก็สั่งให้เพื่อนเรา ออกจากโรงพยาบาลได้ คุณติ๊กเขาก็รู้สึกว่าโล่งใจละ ไม่ต้องมานอนเฝ้ามันอีกคืน ขากลับ เพื่อนมันก็ถามว่า ติ๊กเมื่อคืนมึงเห็นอะไรวะ คุณติ๊กเขาก็เลยบอกไปว่า เสียงที่มึงได้ยินทั้งคืนนะ มันไม่ใช่หนูนะ กูก็ได้ยินเหมือนกัน กูก็เลยหันไปมอง แต่สิ่งที่กูเห็นมันเป็น คนแก่ผมยาว ผมนี่งอกไปทั้งหัวเลย แกใส่ชุดคนไข้กำลังใช้มือทั้งสองข้างข่วนใต้เตียงมึงอยู่ดังแคก แคก พอกูเห็นเท่านั้นแหละ กูก็เลยรีบบอกมึงให้ลุกไปที่หน้าห้องพยาบาล พอคุณติ๊กเขาเล่าให้เพื่อนฟัง ก็เหมือนกับว่า เพื่อนเขาก็ทำหน้าเจื่อนไปเลย แล้วเรื่องเล่าในโรงพยาบาลนี้ มันก็มีอีกเยอะเลยแหละ พอคุณติ๊กเขาเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้รุ่นพี่คนหนึ่งฟัง รุ่นพี่คนนี้เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่า เขาก็เจอมาเหมือนกัน คือในวันนั้น เขาบอกว่าเขาปวดท้องในช่วงกลางคืน เขาก็กัดฟันขับมอเตอร์ไซค์ไปที่โรงพยาบาลนี้แหละ ในขณะที่เขานั่งรอหมออยู่บนรถเข็น ก็ปรากฏว่า เขาเห็นรถเข็นเปล่าๆ ที่มันไม่ได้มีคนนั่ง จอดเรียงอยู่ประมาณ 3-4 คัน แต่ว่ารถเข็นแต่ละคัน มันก็เข็นไปเอง เข็นไปเข็นกลับเอง โดยที่ไม่ได้มีคนเข็น หรือว่าทางตรงนั้นมันไม่ใช่ทางลาดเลย พอเขาเห็นแค่นั้น เขาก็รู้สึกกลัว คุณหมอเขาก็บอกว่า อยากให้นอนแอดมิดที่โรงพยาบาล แต่ว่ารุ่นพี่คนนี้เขาก็ปฏิเสธไป เพราะว่าเขาไม่กล้าที่จะนอน หลังจากนั้นผ่านมาประมาณปี2 ปี โรงพยาบาลนี้เขาก็ปิดตัวลงไป เพราะว่ามันไม่มีใครกล้ามาใช้บริการที่นี่อีกเลย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ที่ผมได้หยิบยกมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่มีเรื่องเล่าอยากจะแชร์ประสบการณ์ ก็สามารถส่งเรื่องเล่าหลอนๆมาได้ทางอีเมล ผมจะแปะไว้ใต้ล่างนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาฟังใหม่ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวหลอนๆแบบนี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ